สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้เดี๋ยวออกตัวก่อนนะครับ ถ้ามีเสียงฟึดฟัดฟึดฟัดในคลิปนะครับ กราบขออภัยด้วยนะฮะเพลินไปออกบูธมานะครับ แล้วฝุ่นมันเยอะมากแล้วผมเพลินผมเป็นภูมิแพ้ นะครับ ก็บางทีจะมีน้ำมูกมีอะไรนะครับ แต่ด้วยรถลูกค้าผมนะครับกำลังจะส่งมอบพรุ่งนี้เช้านะครับ แล้วก็ ต้องบอกก่อนเรามีความตั้งใจที่จะรีวิวรถลูกค้าทุกคันนะครับ ไม่ว่า ลูกค้าจะ แต่งไม่แต่งนะครับ และจะส่งอะไรยังไงนะครับ เราจะรีวิวรถลูกค้าทุกคันนะครับ ถ้า Next Gen เนี่ยก็กล้าพูดนะ เอาแค่ Next Gen เนาะ ผมปล่อยมาเนี่ย นี่ก็น่าจะออกตัวมาปีครึ่งนะ ผมปล่อยรถมาจะ200 คันแล้วนะครับขาด ถ้ารวมคันนี้ก็ 190 กว่าคันแล้วนะครับ ผมไม่ได้รีวิวคันเดียว นะครับ ไม่ได้รีวิวคันเดียวคือ Everest Sport อันนี้จำได้ขึ้นใจเลยนะครับ เพราะโดยปกติเราจะรีวิวทุกคันนะครับไม่ว่าจะกลับบ้านมาไปส่งรถกลับมา 4-5 ทุ่มเราจะเข้ามารีวิวตลอด แต่เผอิญว่า ผมไปส่งรถต่างจังหวัด แล้วลูกค้ารับพอดี คือแต่งวันนี้ เพราะด้วยแต่งอุปกรณ์มาตรฐานนะแต่งวันนี้วันพรุ่งนี้รับ ผมไม่ได้รีวิว แต่คันนั้นก็คือเป็นลูกค้าที่ซื้อ Wildtrak กับผมไปแล้วแล้วมาซื้ออีกคันหนึ่ง นะครับ ก็ ถ้าเกิดคลิปนี้เสียงไม่ดีหรืออะไรยังไงขอโทษด้วยนะครับ มงไมค์ผมก็ไม่มีนะ ต้อง สู้กับ ร่างกายนิดนึงนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษลูกค้าด้วยนะครับ แต่มีความตั้งใจเหมือนที่บอกครับตั้งใจนะครับ ที่จะรีวิวให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับนี่เลยมืดๆนะฮะก็มารีวิวรถเนาะ ก็ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับ กดไลค์เนาะกดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงกอบนะเบอร์โทรดีไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับ ก็รับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ได้ที่ช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ เข้าไปเนี่ยนะครับ กดที่วิดีโอนะครับ มันจะมีลงอยู่นะครับ แทบทุกวันนะครับ ชอบคลิปไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มันก็เป็นกำลังใจให้ผมเนาะนะครับ ถ้าท่านเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ที่ช่องผม นะฮะก็จะได้ <coughs> เรียกอะไรครับ รับชมกันนะครับ4 โมงเย็นนะครับ ส่วนใหญ่ผมลงคลิปทุกวันนะครับ ใช้คำว่าแทบทุกวันดีกว่าเผื่อวันใดพลาดเนาะนะครับอ่ะหรือถ้าท่านใดดูรุ่นรถอยู่แล้วแบบพี่จะซื้อเอเวอเรสต์ก็ บางทีบางอาทิตย์ก็ไม่มีเอเวอเรสต์เลยนะครับ พี่เข้าไปชมได้ที่ช่อง channel YouTube กับโปรโมชั่นฟอร์ดกดที่ playlist มันจะมีหมวดหมู่ไว้แล้วนะเอเวอเรสต์นะครับ ข้อมูลการใช้รถก็มีอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ กระบะแคปกับตอนเดียวอยู่ด้วยกัน4ประตูอยู่ด้วยกันนะครับ ชอบแบบไหนก็ส่งรูปมานะครับ รูปแบบก็บอกก่อนนะ บางทีไม่ตายตัวบางทีเราชอบรูปแบบในเข้าไปดูในเอเวอเรสต์สปอร์ต แต่เราออกไทเทเนียมเราอยากออกไทเทเนียมแล้วอยากแต่งแบบนั้นก็ได้นะครับ ก็ส่งรูปที่ท่านชอบมา แล้วก็เอารุ่นที่ท่านต้องการแต่งมา แล้วก็ส่งมาให้ผมนะครับ ยังไงเดี๋ยวผม ดูแลให้เต็มที่นะฮะอ่ะวันนี้นะครับรถที่ก็มารีวิว นะครับ ก็จะเป็น Next Gen Ford Ranger Wildtrak ครับ ตัวนี้เป็น ตัว 4x2 นะดูจากไฟหน้าได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็นตัว single turbo นะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรราคาจะจำหน่าย 164,000 บาทนะครับก็ เทากับดำแล้วกันนะครับบอลเงินเนี่ยมันอาจจะยังมีนะครับแต่ว่า Ford เขาไม่ได้ผลิตเพิ่มแล้วนะครับ ขาวมุกส้มเหลืองก็สีพิเศษก็บวกเพิ่ม 10,000 บาทนะครับ รถคันนี้นะครับเผื่อท่านใดยังสนใจอยู่ผมต้องบอกก่อนนะแต่มันจะไม่เหลือแล้วล่ะนะครับเผื่อท่านใดต้องการที่เป็นแพ็กเกจที่มีกล้องรอบคันมีตัวช่วยการขับขี่เนี่ยก็บวกเพิ่ม 50,000 บาทนะครับ Wildtrak เกียร์ธรรมดาเผื่อท่านใดสนใจนะครับตอนนี้ก็เหลือเป็นบางสีต้องบอกก่อนเลยนะน้อยมากๆนะ Wildtrak เกียร์ธรรมดาเพราะเขาไม่ได้ผลิตมาเลยนะครับตอนนี้ Ford เราจะเล่นเกียร์ออโต้อย่างเดียวนะครับเกียร์ธรรมดาเนี่ยถ้าล็อตรุ่นที่ผลิตออกมาเนี่ย XLT Sport Wildtrak หมดเนี่ยนะครับเราจะต้องลงไปเล่น XL Plus กันแล้วนะครับนอกนั้นจะเป็นออโต้หมดนะฮะอ่ะเรากลับมาที่ตัวรถเรานะครับก็เป็นตัว Wildtrak นะครับคันนี้เป็นตัว standard นะครับสีที่เรามารีวิวเป็นสีเทานะครับก็เป็นสีขายดีของก๊อฟนะครับถ้าดูในช่องจะรู้เลยนะขาวก็เทาขายดีมากนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับคันนี้ standard นะครับลูกค้าใช้เป็น standard นะครับ ก็โปรโมชั่นเลยนะครับลูกค้าท่านใดดาว 25% นะครับ 0% 5 ปีนะครับไม่ใช่4นะ 0% 5 ปีนะครับสำหรับตัว 4x2 ทั้งหมดผมให้ 0% 5 ปีนะ ฮะอ่ะ ก็เผื่อท่านใดชอบนะครับก็ 0% 5 ปีเป็นอุปกรณ์มาตรฐานไปหรือท่านใดต้องการจะแต่งนะครับบอกให้ก๊อฟพี่แต่งนะครับถ้า 0% ก็เพิ่ม ค่าของแต่งไปหรือ ท่านใดนะครับจะแบบแต่งเลยโดยที่ไม่ต้องเพิ่มก็อาจจะมีดอกเบี้ยนะครับก็อยู่ในนั้นเรามาคุยกันนะครับเรื่องรายละเอียดอ่ะวันนี้เรามาดูนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับรถ ส่วนใหญ่ 95% นะที่ก๊อฟติดนะครับก็จริงๆเนี่ยในฝากระโปรงเนี่ยใต้ฝากระโปรงเนี่ยก๊อฟติดโช้คให้นะเป็นของ AeroGuard นะครับตอนนี้ติดของ AeroGuard นะเพราะ AeroGuard เป็น sub ของ Ford โดยตรงนะครับ ผมไม่ได้ติดของจีนนะครับ ก็นอกจาก AeroGuard ปุ๊บก็จะมีพวกของ GT Pro อะไรอย่างเงี้ยครับก็ แล้วแต่นะครับว่าเผื่อท่านใดสนใจแต่ของผมติดเป็น AeroGuard นะครับเป็นมาตรฐานแต่ท่านใดบอกว่าเฮ้ยก๊อฟพี่ชอบ GT Pro มากกว่าก็แจ้งได้นะครับเราติดได้เหมือนกันนะครับอ่ะ เรามีให้อยู่แล้วนะครับเรามาดูกันที่ตัวกระจังหน้านะครับอันนี้เป็นกระจังหน้า standard นะครับที่มาจากโรงงานนะครับเราสังเกตดีๆนะสีกรอบตัวด้านนอกนะครับมันเป็นสีเทากาไฟทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหม นะครับคาดกลางก็เป็นสีเทากาไฟนะครับ อ่ะรังผึ้งจะเป็นสีดำเงานะครับตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าตัวเดียวกับตัว Everest Wildtrak แล้วนะครับเห็นไหม นี่เป็นกระจังหน้าตัวเดียวกันแล้วนะครับสีแบบเดียวกันแล้วนะครับ อ่ะ ก็ ถ้าเป็นกระจังหน้านะครับ อันเดิมมันจะเป็นสีเทากาไฟทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็เถิบมานะฮะที่ตัว ไฟหน้านะครับสำหรับตัวขับ2เนี่ยนะครับมันจะเป็น LED Multi Reflector นะครับก็จะมีไฟวิ่งกลางวันเนี่ยนะครับที่เป็นตัวสีกรอบนอกเนี่ยนะครับเป็น LED เหมือนกันนะครับเอาพูดง่ายๆในโคมไฟหน้าเนี่ยมันจะมีแค่ไฟเลี้ยวอย่างเดียวนะครับที่เป็นหลอดไส้เห็นไหม เนี่ยมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับนอกนั้นเนี่ยพวกสูงต่ำเป็น LED หมดนะฮะ ไฟตัดหมอกครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็น LED ด้วย นะครับก็ พูดง่ายๆมาพร้อมนะครับแล้วก็จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับก็เลี้ยวขวาไฟตัดหมอกขวาติดเลี้ยวซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายติดนะครับก็ไว้เพิ่มนะครับทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนเราเลี้ยวหรือเรายูเทิร์นในที่มืดมันจะได้เห็นเส้นถนนเห็นขอบถนนเนาะนะฮะตัวนี้ก็มีมาไฟหน้ารถรุ่นนี้นะครับต่อให้ตัว standard นะ ต้องผมใช้คำนี้ดีกว่าว่า Ford เราให้ไฟหน้าอัตโนมัติทุกรุ่น เป็นมาตรฐานนะครับ ทุกรุ่นนะแน่นอนตัวนี้ก็ไฟหน้าก็เปิดปิดอัตโนมัตินะครับขึ้นรถไปไม่ต้องสนใจเลยสตาร์ทแล้วขับอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวตอนวิ่งกลางวันเนี่ยก็จะเป็นไฟวิ่งกลางวันเป็นตัว C ใช่ปะ เราลงอุโมงค์หรือเราเข้าห้างเนี่ยเดี๋ยวไฟหน้าติดเองออกมาจากห้างออกมาจากอุโมงค์เดี๋ยวมันก็เป็นไฟวิ่งกลางวันเหมือนเดิมเองครับต้องบอกกันเลยรถสมัยนี้ไม่ต้องมานั่งเปิดปิดไฟละนะครับ ก็จะมานะครับ ที่กันชนหน้านะครับมันก็จะเป็นตัว H ฮ่องกงเนาะเป็นสีเทากาไฟนะครับแล้วก็ชายกันชนเป็นสีเงินนะครับมีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับแล้วก็ใต้ท้องนะมันจะมีแผ่นพลาสติกนะครับนี่ก็เห็นไหมชิ้นหน้ามาให้อยู่แล้วนะครับก็เป็นพลาสติกนะครับก็ สำหรับขับ2ผมว่าก็เพียงพอนะครับเพียงพอ ด้านหน้านะครับ มาที่ด้านข้างครับ คิ้วล้อนะครับตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับมันจะเป็นสีแบบสีดำด้านนะครับก็สวยงามแล้วมันทำให้รถดูมีมิติเนาะ นะครับมันดูรถดูมีมิติเนี่ยถ้าเกิดเป็นเดิมๆอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเหมือนแบบ เฮ้ยรถมันมีมิตินะครับ ต้องบอกก่อนแล้วแต่คนชอบบางคนอาจจะชอบแบบเจนเก่าที่มันดูแบบ ไม่ได้มีคิ้วล้อมาแต่มันดูมนนะครับแต่ผมว่าขึ้นอยู่กับคนชอบแต่ตัวนี้มันจะทำให้รถดูมีมิติขึ้นนะครับเป็นสีดำด้านนะฮะ ขับมาที่ช่วงล่างนะครับโช้คนะครับโช้คเนี่ยเป็นโช้ค monotube นะ Wildtrak เป็นโช้ค monotube นะครับแล้วก็เป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับตัว standard ก็เป็นดิสเบรกนะ แน่นอนครับเป็นดิสเบรก4ล้อมันมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า นะฮะสำหรับตัวนี้ ล้อแม็ก นะครับก็เป็นขนาด18นิ้วเป็นสีเทากาไฟแบบนี้ จับคู่กับยาง Wrangler นะครับก็กูเยีย255 55นะครับเฮ้ย255 65นะครับ R18 นะครับขอโทษด้วย ตัวเนี้ยมันจะได้วิ่งเงียบ นะครับประหยัดน้ำมัน นะครับแล้วก็รีดน้ำได้ดีพูดง่ายวิ่งบนถนนดำเนี่ยตัวนี้จะดีสุดนะครับยางเนี่ยตอนมันเป็น Hill Terrain เนี่ยนะครับเป็นยาง HT ที่มาวิ่งอย่างครับดอกโกนๆอย่างเงี้ยนะครับมันเหมาะกับวิ่งบนถนนดำนะมันเหมาะกับวิ่งบนถนนดำนะครับเอาไปลุยเนี่ยประสิทธิภาพต่ำสุดแต่วิ่งบนถนนดำเนี่ยดีสุด นะครับไอ้พวกที่เป็นดอกยางลึกๆนะครับเริ่ม AT ลึกขึ้นมาหน่อยมันก็วิ่งบนถนนดำได้ นะครับลุยได้บ้างนะครับตัวนั้นนะฮะแต่พวกยางที่มีดอกร่องดอกยางลึกๆต้องระวังตอนวิ่งบนถนนดำตอนท่านเจอน้ำนะครับต้องระวังนะบางทีบางคนไม่เคยขับแล้วมาขับนะครับเฮ้ยแต่งสวย ยกคันเร่งกันบ้างนะครับเดี๋ยวมันจะหมุนเนาะระบบมันมีมาทุกอย่างนะครับป้องกันเนี่ยแต่ว่าเราก็ต้อง safe ด้วยนะครับ อันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนนะเตือนไว้ก่อน แก้มนะครับนี่เทอร์โบสัญลักษณ์ของตัวเกียร์6 speed นะครับตัวนี้ก็เป็นครีบระบายความร้อนนะเนี่ยตัวกรอบอย่างเงี้ยเป็นสีเทากาไฟนะ ตัวครอบกระจกก็เป็นสีเทากาไฟนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ราวหลังคานะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้จริงๆนะถ้าจอดนิ่งเนี่ยกางเต็นท์ได้นะครับรับน้ำหนักบรรทุกได้ก็200นะครับไม่เกิน250นะครับขนาดวิ่งก็80ไม่เกิน85กิโลนะครับตัวนี้เจาะรับน้ำหนักได้จริงนะ กันศาสตร์นะครับก็เป็นกันศาสตร์แท้ผมใส่กันศาสตร์แท้นะกันศาสตร์แท้ทรงมันจะสลิมเนี่ยเห็นไหมมันจะเห็นขอบประตูข้างบน นะครับมันจะเห็นขอบเห็นไหม แต่ถ้าเป็นกันศาสตร์แต่งมันจะชอบมีตัวหนังสือคำว่าเรนเจอร์นะ แล้วก็เต็มขอบนี่ก็ขึ้นอยู่กับชอบนะครับแล้วแถมแท้เป็นมาตรฐาน นะครับแต่ท่านใดต้องการแบบแต่งเพราะว่ามันสวยมันใหญ่ก็แล้วแต่ชอบนะครับก็แจ้งได้ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกครับให้มาอยู่แล้วเมื่อกี้ข้ามไปตัวมีไฟนะครับส่องสว่าง เห็นไหม ตอนเราเปิดประตูหรือปลดล็อกนะครับเราก็จะได้มองเห็นก่อนที่เราก้าวขึ้นรถนะครับก็มันก็ดีตรงที่บางทีเราจอดในที่มืดๆที่ไม่มีแสงนะเราจะได้เห็นว่ามันมีสิ่งสกปรกหรืออะไรไหมนะครับเราจะได้ไม่เหยียบขึ้นรถเราเนาะ คันนี้ใส่เบ้ารองนะครับเป็นฟิล์มใสนะครับไม่ใช่เป็นสติกเกอร์นะเป็นเบ้ารองฟิล์มนะครับตัวนี้ก็กันรอยได้ดีนะครับกันรอยเล็บกันรอยพวกเครื่องประดับนะครับ ฟิล์มเนี่ยติดไปเนี่ยไม่ใช่ว่า มันเป็นอมตะนะ ใช้ไปสักพักมันก็ต้องมีการเหลือง นะครับมีอะไร แต่คุณลอกฟิล์มออกมาเนี่ยนะครับคุณติดใหม่นะสีตัวรถคุณไม่เป็นรอยแบบรอยเล็บรอยอะไรเนี่ยครับมันดีกว่าอยู่แล้ว นะฮะ ผมติดให้ตัวอย่างเงี้ยนะครับท่านเป็นมาตรฐานนะผมติดให้แต่ถ้าท่านใดบอกว่าเฮ้ยก๊อปปี้ต้องการเป็นสีดำที่เป็นพลาสติกดำๆนะครับแจ้งได้นะครับไอ้พวกนั้นถูกกว่าอย่างนี้อีกนะครับผมกล้าติดอย่างนี้ให้แสดงว่าไอ้พวก เป็นแบบนั้นเนี่ยผมติดให้ได้อยู่แล้วนะครับแต่ที่เราติดอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรบางทีเนี่ยต้องบอกก่อนลูกค้าบางท่าน เขาไม่ได้แต่งรถ ถูกไหมเขาใช้รถเป็น standard ถ้าเกิดคุณไม่ได้แต่งเลยแล้วอยู่ดีๆมีชิ้นดำมาชิ้นหนึ่งมันก็อาจจะดูแปลก นะครับผมก็เลยแถมเป็นพวกนี้นะครับแล้วก็มันกันรอยได้ดีนะครับดูแลง่ายเนาะก็เลยเป็นมาตรฐานนะครับแต่ถ้าเกิดบางท่านจะแต่งรถทั้งคันแล้วส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมก็จะติดที่เป็นสีดำให้อยู่แล้วนะครับ หรือบางคนบอกว่าไม่เป็นไรพี่จะเอาสีดำติดเบ้ารองอันเดียวแจ้งก็ได้นะครับ ของเนี่ยมันสลับสับเปลี่ยนได้บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่เปิดฝากระโปรงเลยนะครับพี่ไม่เอาพี่เอา scuff plate ได้ไหมก๊อฟได้ นะครับพี่ไม่เอาได้พี่เปลี่ยนได้ของในที่ก๊อฟเป็นมาตรฐานพี่หมุนได้เต็มที่ นะครับอ่ะ กลับมาที่ตัวรถก่อนนะครับตัวนี้มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบ smart key ก็กุญแจอยู่ที่ตัวเนาะก็กำเปิดอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ touch ล็อกรถได้นะครับ อำนวยความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยครับเพราะว่าอะไร บางคนบอกโหมันจะปลอดภัยไงก๊อฟกุญแจอยู่ระยะ 2-3 เมตรมันเปิดได้หมดเดี๋ยวคุยกันอยู่ฝั่งนี้โจรขึ้นฝั่งนู้นเรียบร้อยเลย ไม่จริงนะครับถ้าเราไม่ได้กดปลดล็อกนะ พี่ยืนกันอยู่ฝั่งเนี้ยนะครับโจรมาอยู่ฝั่งนู้นก็เปิดประตูไม่ได้นะครับมันมีระบบ safety นะครับมันมีระบบ safety ของตัวมันนะครับ บันไดเป็นสีเงินนะครับ มันจะไปรับกับตัวราวหลังคาแล้วก็ sport bar เห็นไหม สวยงามเลยดูหรูหราครับมันดูไม่ทึบจนเกินไปแต่บางคนชอบแบบโหดๆเอาไปทำดำนะครับ wrap ดำก็ได้นะ sport bar นะครับ Wildtrak นะครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะราวหลังคากับ sport bar นี่มันจะเป็นตัวบ่งชี้นะครับแล้วเป็นสีเทากาไฟเนี่ยนะครับที่เป็นแบบพวกในตัวรถเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งชี้ว่านี่คือ Wildtrak นะครับเสาอากาศก็ใส่เสาสั้นให้ นะครับเสายาวคืนไปนะครับเสาสั้นมีให้นะครับ มันไม่ได้ดีกว่า ต้องบอกอย่างนี้ก่อน แต่บางคนจะบอกโหก๊อปแถมอะไรมันก็บอกว่าดีกว่ามันไม่ได้ดีกว่าเสาแท้ นี่พูดจริงๆนะเนี่ยมันไม่ได้ดีกว่าเสาแท้นะครับ แต่มันสะดวกกว่า ตอนเราเข้าห้างกันเนี่ย 1.90 เมตร ถูกไหม บางคนใส่เสายาวเข้าไปเดินหน้ามันก็ตีลง ถ้าเกิดไปเจอห้างที่มันมีอะไรยื่นลงมาบางทีมันตีลงไงก็ไม่เป็นไรแต่ตอนถอยถ้าไปสวนติดเข้าไปปุ๊บมันงัดยัน โคนเสาอากาศหักลูกค้าผมหักนะครับผมต้องบอกก่อนนะ หัก ผมถึงเปลี่ยน ให้ลูกค้าทุกคนเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน นะครับไอเสาอากาศเนี่ยผมให้ทุกคันทุกคนนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานซึ่งผมจะแยกไว้อยู่แล้วนะครับลูกค้าที่ผมเสนอเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันไม่ได้อยู่ในอุปกรณ์มาตรฐานข้างบนที่ลูกค้าต่อรองเลยนะซองกุญแจ เสาอากาศสติกเกอร์นะครับ ผมมีให้เป็นมาตรฐานส่วนเอเวอเรสต์ก็ได้ซองกุญแจเสาอากาศ ไฟส่องป้ายทะเบียนเพราะอะไรเพราะเอเวอเรสต์เป็นไฟฮาโลเจนสีเหลืองเนี่ยแล้วก็ขั้วไหม้แล้วเปลี่ยนเป็น LED ให้ ลูกค้าทั้งสองรุ่นนะครับได้อุปกรณ์มาตรฐานจากก๊อฟเนี่ยซึ่งอยู่แล้วนะครับ ให้ทุกคันไม่เอาได้ไหมไม่เอาได้ แต่เปลี่ยนเป็นเงินไม่ได้นะครับแต่พวกกันศาสตร์เนี่ยเปลี่ยนได้นะแจ้งก่อนนะครับมันไม่ได้ดีกว่าหรอกครับราคามันก็ โถเอาตรงๆผมซื้อที50อัน60อันอย่างเงี้ยสั่งมาทีอย่างเงี้ยครับมันอันไม่ถึงร้อยเลยแต่เราให้เพราะว่าความปลอดภัยนะครับแล้วเราเอาเสาแท้คืนให้ลูกค้าด้วยนะครับเพื่ออะไรบางทีไปวิ่งต่างจังหวัดนะท่านปีนขึ้นไปแล้วท่านก็หมุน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 นะครับมันเป็นน็อตหมุนนะเราก็เปลี่ยนเอาเสาแท้ใส่ก็ได้นะครับแต่มีให้เพราะว่าเข้าห้างเนี่ยผมต้องบอกก่อนลูกค้าผมหัก นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ห้างมันไม่มาตรฐาน หรือมันมีอะไรอะไรยังไงนะแต่ข้อผิดพลาดนะครับแต่เมื่อมีลูกค้ากล้าบอกผมอะเอารถมาถามเฮ้ยก๊อฟพี่ถอยโดนหัก พี่เลยไปแบบเนี่ยว่าสั่งเสาสั้นมาแล้วมาใส่เฮ้ยมันมีประโยชน์เราก็เลยมาแถมเป็นมาตรฐานนะครับคนที่เป็นครูจริงๆอ่ะคนที่ทำให้ลูกค้าหลายๆท่านที่ได้อุปกรณ์เพิ่มเติมหรืออะไรจริงๆครับก็คือลูกค้าด้วยกันนี่แหละ นะครับเราก็ได้พัฒนาเราได้อัปเกรดของขึ้นไปเรื่อยๆบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาให้นะครับนะมีมาให้ครับก็อำนวยความสะดวกครับบางที มันมีของวางอยู่เยอะๆจะไปหยิบของข้างในก็ไม่รู้จะปีนยังไงใช่ไหมครับก็มีตัวนี้มันก็จะทำให้ขึ้นเนี่ยเห็นไหม ระยะก็ย่นลงมานะครับก็หยิบของได้นะครับ liner มีมาอยู่แล้วเห็นไหมเป็นลอนเรียบ มาดูที่ไฟท้ายนะครับไฟท้ายตัวขับ2เป็น LED จริงแต่มันไม่ฟูเหมือนตัวขับ4นะมันจะเป็นแค่เส้นตัว C ตรงนี้ รีเบรกเนี่ยตัว C ตัวนี้นะครับ เลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้ นะครับด้านล่างไม่มีอะไร เนาะแต่ผมว่าโคมมันก็สวย นะครับนะ ฝาท้าย นะครับมีไฟเบรกดวงที่3มีกุญแจไขนะครับ Wildtrak เนี่ยนะครับจะเป็นรุ่นที่มีกุญแจไขเลย นะครับจะไม่มีกุญแจไขต่อเมื่อเรามีลิดมาจากโรงงานนะครับนอกนั้นเป็นกุญแจไขทั้งหมด นะฮะ แล้วก็ มี คำว่า Wildtrak อยู่มีกล้องนะครับฝังที่โลโก้นะครับมีกล้องฝังที่โลโก้ คันนี้ก็ติดสติกเกอร์ Ranger นะครับเนี่ยเห็นไหมผมจะติดให้อย่างเงี้ยแหละแต่บางคนไม่ชอบก็มีนะครับลูกค้าผมบอกว่าก๊อฟพี่ไม่ติด ไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับ มันขึ้นอยู่กับความชอบแต่ผมมีให้เพราะผมมองว่า มันก็ดูเด่นนะครับตอนเราขับตามปุ๊บเฮ้ยมันดูสวยนะครับมันก็ขึ้นแบบเงี้ย Ranger Wildtrak Ranger Sport นะครับมันก็จะให้เห็นนะครับแล้วมันดูแลรักษาง่าย นะครับ กันชนนะครับก็เป็นสีเทากาไฟมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะครับนี่แบบนี้นะ ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะ Easy Lift นะครับน้ำหนักเบาเห็นปะ เบายกนะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับก็จะมี 12 โวลต์ 180 วัตต์เนี่ยตัวนอกเนี่ยเป็นตัวต่อบุหรี่นะเป็นตัวต่อบุหรี่เลยกลมๆนะครับข้างใน 230 โวลต์ 400 วัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับ นี่พามาดูตัว standard อุ้ยรีวิวนาน <laughs> กว่าตัวที่มี option อย่างเงี้ยก็ถือว่าพูดคุยกันเมาส์มอยกันไปเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับบางทีเราก็อยากแจ้งให้รู้เพราะว่า บางท่านเพิ่งดูคลิปแรกนะครับอ่ะด้านหลัง นะครับเอาเชือกด้านหลังนะครับ1จุดตัวนี้กระตุกขึ้นนะครับข้างหลังยังมีตัวแม่แรงอยู่นะครับ ที่วางแก้ววางแขนนะครับกระตุกขึ้นนะครับอย่าดึงมาข้างหน้านะดึงกันจนหักหรือดิ้วซ้นเลยนะอย่าดึงอย่างนี้นะดึงขึ้นนะครับดึงขึ้นไปข้างบนเนาะมีที่วางแก้วอยู่วางแขนได้ ตรงข้างๆหน้านี้ก็มีกระเป๋าเห็นไหมมีเหล็กอยู่นะครับดึงขึ้นมานะครับฝั่งนี้จะมีกล่องใส่ของฝั่งนู้นจะมีแม่แรงอยู่นะครับอันนี้เป็นพรมแท้นะครับคู่หน้าคืน แอร์หลังมี USB Type A Type C มี230โวลต์400วัตต์มีนะครับ ด้วย นะฮะอ่ะ พยางแถมพยางแท้อยู่แล้วนะครับโทนภายในเป็นสีดำมีที่จับโหนขึ้นเสาบีทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีนะด้านบนนะครับเนี่ยด้านบนเห็นไหมมีที่โหนนะครับ มาดูด้านหน้ามาดูด้านหน้า ไม่รู้เสียงค่อยได้ยินป่ะเนาะ นี่ก็พยายามตะโกนแล้ว ประตูนะครับก็พวกนี้เป็นหนัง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 นะครับ ของเราเนี่ย ระบบเติมน้ำมันเนี่ยปลดล็อกจากล็อกเดียวกับประตูนะครับ ปลดล็อกเดียวกันก็เข้าปั๊มก็กดปลดล็อก ดับเครื่องนะครับเราเติมดีเซลได้ทุกชนิดเนาะชุดควบคุมกระจกนะครับคู่หน้าเป็นออโต้นะครับคู่นี้ มือเปิดแบบซ่อน เห็นไหม นะครับกำอย่างนี้นะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศทางนะครับด้านหลัง พนักพิงเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงขึ้นลงต้องกดตรงนี้นะ อย่าไปกดข้างหน้าข้างหน้าไม่มีอะไร นะพยางก็พยาง Wildtrak นะพยางแท้นะครับเป็นมาตรฐานเราแถมนะกันศาสตร์แท้พยางแท้ พวงมาลัยนะครับปรับได้4ทิศทาง เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับก็น้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมัน นะครับก็คุณผู้หญิงขับสบายครับซื้อให้เป็นให้คุณพ่อคุณแม่ขับก็สบายต่อให้ท่านอายุมากเพราะอะไรพวงมาลัยมันก็เบาอะครับเนาะ ที่วางแก้วมีซ้ายขวานะครับเนี่ยเปิดไฟตัดหมอกกดจิ้มลงไป นะครับจิ้มลงไป นะ หมุนได้นะครับจริงๆมันเปิดปิดได้แหละไฟหน้าแต่ default มันคือเซตพื้นฐานมาคือ auto แหละ บวกลบนี่คือหรี่แสงหน้าจอนะครับจอนี้กับจอกลางเนาะ ไอ0 1 2 3 4ก็คือเรื่องของปรับไฟหน้านะครับเบอร์0เนี่ยคือถ้าเราไม่บรรทุกแล้วเบอร์0เลยนะครับแต่ถ้าบรรทุกหลังเยอะๆหน้าลอยๆก็ปรับเป็นเบอร์3เบอร์4ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ไป ที่ปัดน้ำฝน auto นะครับเป็นมาตรฐานมีที่หน่วงนะครับปริมาณน้ำฝนนะตรงกลางเนี่ย จอก็8นิ้วนะครับจอ8นิ้วนะครับก็จริงๆมาตรวัดมันก็ ผมชินด้วยมั้งกับตัวนี้เนาะอ๋อมาตรวัดมันก็ครบอะนะครับก็ ฝั่งนู้นละ ความร้อน วัดรอบความเร็วอุณหภูมิน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมัน นะครับก็มีครบเนาะ จอกลางขนาด 12 นิ้วนะครับ เป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay นะครับ แบบไร้สายรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รองรับโทรฉุกเฉินนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ กรณีเราต่อบลูทูธนะครับ ชนแอร์แบ็กแตกเนี่ยนะครับ แล้วเราต่อบลูทูธไว้มีสัญญาณมีเงินโทรออกเนี่ยเขาจะโทรให้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะครับ แล้วก็ เก๊ะเป็นเก๊ะ2ชั้นมีไฟ ambient เห็นไหมครับแบบนี้ แอร์อิสระแยกซ้ายขวา ด้านหน้ามี wireless charge ครับ USB Type A Type C นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 speed เล่น manual ได้ นะครับ เหมือนที่บอกเบรกมือไฟฟ้า มีโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะครับเนี่ยซองกุญแจมีให้นะมีให้ทุกคน แล้วก็นี่กระจกมองหลังนะครับ ก็ตัดแสงอัตโนมัติเห็นไหมสีมันเป็นออกเขียวๆ มีช่องต่อ USB ให้ ก็ครบแหละครับนะครับ แล้วตอนนี้โปรโมชั่นผมว่าก็ ร้อนแรง นะครับ ร้อนแรง เนาะ ก็ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามแล้ว เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะ เบอร์โทร ID Line กับขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ